สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดร่อนดีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแบบคลาสสิกสมัยก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นของเล่นของพี่นนท์ตอนเด็กๆเลยนะครับผมตอนประถมนะครับพี่นนท์ไม่มีของเล่นเหมือนคนอื่นเขานะครับผมพี่นนท์ก็ได้แต่พับเครื่องบินตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปปาเล่นกับเพื่อนๆนะครับชวนเพื่อนๆไปเล่นนะครับผมตัวนี้ร่อนดีมากๆเลยนะครับผมปาขึ้นบนแล้วก็ตีลังกาแล้วก็วนไปมาไปมาเป็นเลขแปดนะครับผมตามที่พี่นนท์ร่อนให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมขั้นตอนแรกก็พับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผมแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเคแล้วก็รีดนะครับตัวนี้นะครับผมพับง่ายๆนะครับผมจรวดร่อนดีตัวนี้นะครับเป็นของเล่นของพี่นนท์สมัยเด็กๆเลยนะครับผมพี่นนท์ชอบมากนะครับตัวนี้นะการพับก็พับไม่ยากนะครับผมพับง่ายมากๆนะครับผมนิดเดียวเองนะครับผม โอเคขั้นตอนนี้ก็พับสามเหลี่ยมเข้านะครับผมพับหัวมันนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับผมตามเส้นเลย โอเคอีกข้างก็พับเข้ามาเหมือนกันนะครับผมปึ๊บหัวต้องเท่ากันนะครับผมตรงนี้ก็เท่ากันนะครับโอเคทำการรีดเลยปึ๊บ โอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการพับหัวลงนะครับผมขอบก็ ประมาณนี้พอดีนะครับผมพับลงแบบนี้เลยปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะสุดตรงนี้พอดีนะครับผมขอบตรงนี้มันก็จะแหลมนะครับสองข้างหัวตรงกลางก็ตรงเส้นตรงกลางพอดีนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็รีดปึ๊บ โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับ เอาขอบนี้มาชนกับตรงขีดตรงกลางนะครับผมให้เราทำการพับหัวเข้าแบบนี้เลยสามเหลี่ยมเข้านะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ดันข้างในนิดนึงนะครับแล้วก็รีด ปึ๊บ โอเคแบบนี้นะครับทั้งสองข้างเลย ปึ๊บโอเคแล้วเราก็รีดครับปึ๊บ ค่อยๆรีดนะครับปึ๊บโอเค โอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมคลาสสิกสุดๆนะครับผม ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับผมกรรไกรไม่มีอะไรไม่มีนะครับผมเราใช้กันในการฉีกเลยนะครับผมเราฉีกกับมือเลยครับผม ในการฉีกเราก็จะฉีกแบบนี้นะครับอ่าเอานิ้วเล็งแล้วก็ฉีกให้มันตรงไปก่อนนะครับผมฉีกให้มันตรงไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับผมนี่พอ พอมาถึงตรงสามเหลี่ยมตรงขอบตรงนี้พอดีนะครับเราก็ ดึงโค้งแบบนี้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลย นี่นะครับเราก็ดึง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 มาก่อนนะครับตัดแล้วก็ดึงปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยทั้งสองข้างนะครับผม ข้างๆไม่เป็นไรนะครับผมมันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราต้องการ พับสามเหลี่ยมขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับให้เราพับขึ้นมาล็อกแบบนี้นะครับผม ให้เส้นตรงกลางตรงกันเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ แบบนี้เลยโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับกลับหลังมาปุ๊บแบบนี้นะครับมาประกบกันนะครับผมแล้วก็เล็งด้านบนให้เท่ากันนะครับปุ๊บ เล็งเท่ากันแล้วแล้วเราก็ค่อยๆรีดนะครับปุ๊บนี่แบบนี้เลย ง่ายๆนะครับนี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเราก็พับปีกนะครับผมเอาขอบนี้นะครับขอบข้างบนมาชนกับขอบข้างล่างพอดีนะครับผมให้เราทำการพับเลย ปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เล็งให้เท่ากันนะครับผมปุ๊บ โอเคพอเท่าแล้วเราก็ทำการรีดได้เลยครับผมปุ๊บ แบบนี้นะครับทั้งสองข้างเลย ปึ๊บ ปึ๊บนี่ โอเคครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผม รูปลักษณะก็คล้ายๆกันหลายตัวนะครับผมแบบนี้มันพับง่ายนะครับหลายๆคนพับเป็นแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่นนท์อยากจะมาบอกว่าไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมตอนเด็กๆพี่นนท์เล่นบ่อยมากนะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่ร่อนสนุกมากๆเลยนะครับผมปาขึ้นไปก็วนเป็นลูกแปดเป็นเลขแปดบ้างวงกลมบ้างตีลังกาบ้างนะครับมันได้หลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ทิศทางลมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ที่จับก็จะเป็นสามเหลี่ยมพอดีตามที่เราพับขึ้นไว้เมื่อกี้นะครับผมแบบนี้เลยเห็นไหม ตรงนี้ก็ที่เรา เอามือฉีกเอาเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ ศิลปะนะครับเป็นศิลปะหน่อยนะครับแบบสมัยก่อนนะครับแบบคลาสสิกคลาสสิกนะกรรไกรไม่มีนะครับเราก็ใช้มือฉีกเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับร่อนก็ร่อนดีนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจรวดร่อนดีของเล่นสมัยตอนเด็กๆนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ